ในการตอนชั่งนี่ต่างกันอยู่ประมาณห้าปอนด์นะฮะแต่ว่าตกลงกันที่ การชกที่น้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกปอนด์นะครับ ส่วนสูงนี่ต่างกันเหลือเกินครับแม่หกเซนติเมตรครับ ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงผมจังหวะนี้
นี่ทางด้านของชาบ้านี่ครอบครัวเป็นนักต่อสู้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ หน้าตาพ่อแม่พี่น้องนี่อย่างกับก๊อปปี้วางเลยค่ะสามคนนี้หน้าเหมือนกันหมดเลย
โอ้โหดูการใช้กำลังแขนในการวัดกำลังแขนกันกันนะ
ค่ะ
นี่ครับมีบนมีล่างครับโอ้ยดูการมุดครับ
โอ้ยโอ้ย
แม่ทางด้านของโทมัสนี่ใช้การโยกหลบแบบมวยสากลนะครับ โอ้โหครับ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงครับล็อกไว้ก่อนครับชาบ้าล็อกแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา
โทมัสนี่ฝึก muaythai มาแปดปีนะคะฝึกคิกบ็อกซิ่งมาห้าปีส่วนทางด้านของชาบ้านี่ทั้งคิกบ็อก
หมัดมาครับแข้งมาครับโทมัสเจอเข่าจากซาบ้าครับล็อกเอาไว้ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหล็อกแน่นเหลือเกินครับเข่าไปครับ กรรมการเข้าไป ทางด้านของโทมัส ซาบ้าเดินเข้าหาซาบ้าเตะเจาะขาเตะเจาะขาคืนจากโทมัส เดินเข้าหาผมจังหวะนี้เข้ามาครับยับแล้วตามด้วยเตะเจาะขาด้านซ้าย มาซ้ายมาครับโทมัส ถีบดักไว้ก่อนครับซาบ้า โยกออกมา เตะมาครับผมซาบ้า เหยียบลงมาครับ จังหวะนี้เหยียบซ้ายครับทางด้านของโทมัสเตะตัดล่างมาผมซาบ้า
โอ้โห ทางด้านของโทมัสพยายามเข่านะคะแต่ยังไม่โดนเต็มค่ะอ่ะเป็นวงในเอ้าจับมาเข่าค่ะดึงมาเข่ายังไง โทมัสพยายามต่อยนะคะ ทางด้านของซาบ้านี่เกี่ยวคอไว้แน่นเลยค่ะกรรมการแยกค่ะ
มาครับเดินกลางเวทีครับเตะพับในมาก่อนครับผมซาบ้าโทมัสเข้าหาครับเตะล่างครับเจอมันหนึ่งสองล็อกไว้ครับผมซาบ้าเตะเข่าซ้ายครับซาบ้ายังไงดีซาบ้าพลิกมาครับโอ้ลงไปนอนหงาย กันเลยทีเดียวผมจังหวะนี้
โอ้โหนี่ค่ะ โชว์เหลี่ยมนะคะ จากหมัดเหวี่ยงจากโทมัสน่ากลัวค่ะเอ้าครั้งที่สามค่ะแม่แก้ไม่หายจริงๆค่ะลูกนี้
นี่ โทมัสเดินเข้าหาซาบ้าเข้าไปล็อกไว้ แล้วจะพลิกลงไปไม่ลงครับกรรมการแยกออกมาช่วงปลายของ เดินเข้าหากับโทมัสแม่เตะเจาะยางโทมัสเจาะยางเคิร์ฟครับทางด้านของ แม่มาครับรัวอาวุธเข้าใส่กันฮะยังไม่หยุดไม่หย่อนครับผมจังหวะนี้
โอ้โห เกี่ยวคอไว้เหนียวแน่นจริงๆค่ะชาบ้าแล้วก็เกี่ยวล้มลงไปอีกแล้วค่ะ โอ้โห ชาบ้านี่แกเกี่ยวล้มเก่งจริงๆนี่ค่ะเนื้อตัวดีทั้งคู่นะคะ การฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ โอ้ยเข่าไปจากชาบ้า ทางด้านของโทมัสนี่ล็อกคอไว้แน่นเลยค่ะกรรมการแยกค่ะอาจารย์บุญศักดิ์
มาครับเดินเข้าหาครับซาบ้า มาซาบ้าเข้าไปครับเข้าไปแล้วล็อกไว้ครับผมซาบ้าเตะเข่าซ้ายซาบ้าแล้วพลิกออกมาแล้วยังไงครับจะขวางไว้แต่หลุดออกมาก่อนครับโทมัส โทมัสถอยออกมา โทมัสเก็บเข้าหาโทมัสเตะตัดขา พลิกออกมาครับทางด้านของซาบ้าแล้วจับตีเข่าซ้ายครับซาบ้า แม่เหมือนเหมือนซาบ้านี่จะมีความเป็นชั้นเชิง muaythai มากกว่าครับโทมัสนี่ไม่รู้ว่าอาจจะติดคิกบ็อกซิ่งมาครับ
ก็โทมัสนี่คิกบ็อกซิ่งยี่สิบห้าไฟต์ muaythai เพิ่งจะห้าไฟต์เองละค่ะ นี่ค่ะ ก็ยางไปค่ะจากโทมัสอ้าวแล้วหมัดชุดจากชาบ้าเอาพยายามศอกกลับจากโทมัสค่ะ
กรรมการแยกออกมาครับสร้างจังหวะกันไปที่กลางเวที เดินเข้าเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ถีบดักไว้ก่อนครับผมซาบ้า เดินเข้าหาเตะล่ามาครับโทมัส ซาบ้าถอยมา ซาบ้าสืบเท้าเข้าไป ยังไงดีโทมัสเดินเข้ามาโทมัสเตะล่างซาบ้าบังไว้ ซ้ายซ้ายตามด้วยศอกขวาศอกขวาครับจะศอกกลับแต่ล็อกคอเอาไว้ครับผม แม่ สกัดจังหวะได้ดีครับเดินเข้าหาครับ เขียบมาเขียบมานิดชิดมาหน่อยครับซ้ายมาครับขวาคืนแต่ไม่โดน หนึ่งสองครับแล้วจับตีเขาครับซาบ้า หมุนมาครับ เตะล่างมาก่อนเจอมันหนึ่งสองแล้วตามด้วยเตะล่างคืนไปถีบดักไว้ครับผมทางด้านของซาบ้า โทมัสเข้ามาครับแหม่ล่างมาล่างคืน ใหญ่ผมจังหวะนี้ เตะล่างมาหมัดนี้ลบได้ครับทางด้านของโทมัส ซาบ้าเข้ามาหยับซ้ายไม่โดน ซาบ้าเดินเข้าหาเตะขาไปก่อนครับซาบ้า ซาบ้ามามัดหนึ่งสองครับซาบ้า
อ่ะโทมัสเดินเข้าใส่ค่ะเดินไปแล้วก็โดนหมัดของชาบ้า อ่ะ ทำอะไรกันไม่ได้นะคะวงในกรรมการแยกค่ะ
ทีบดักไว้ก่อนครับผมซาบ้าเดินเข้าหาครับโทมัสเป็นฝ่ายเดินเข้ามาเข้ามาครับพยายามจะสอกครับซาบ้าแต่ไม่โดนดี
มา
เข้ามาครับแล้วกอดกอดไว้แม่กอดไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกครับ ว่ากันใหม่ที่กลางเวที
อ่ะ มาค่ะ
ซาบาเดินเข้าหา ซ้ายขวาครับ จับตามด้วยตีเข่าครับแล้วคืนมา ศอกซ้ายครับซาบา ตีเข่าซ้ายครับซาบา เดินเข้าหาครับเข้ามาครับจะพลิกแต่ไม่ลงจะจับตีเข่าซ้ายครับซาบาออกมาครับแล้วขวางไว้ แม่กรรมการเข้าไปแยกครับ เดินเข้าหาครับยังไงดี ยังสู้ต่ออยู่ไหมยังฝึกเวิร์กได้อยู่เข้ามาครับหนึ่งสองสามแหมไม่ถึงครับซาบ้าเข้าไปหาหนึ่งสองครับโทมัส เดินเข้าหาซ้ายลำตัวครับ เข้ามาครับแข้งซ้ายตัดล่างครับทางด้านของโทมัส ซาบ้าเดินเข้าหาแหม่ขวานี้ไม่โดนครับหลบได้ ช่วงปลายของยกที่สี่ กันต่อครับขวานี้ไม่โดนครับทางด้านของโทมัส โทมัสเดินเข้าหา เตะขาไปก่อนครับซาบา โทมัสเดินมา ทีจังหวะนี้ครับเข้าหาครับแหมเข้ามาแล้วโจโจเจาะยางโอ้โหเราโดนตีเขาครับ
ต่อสู้ได้สมศักดิ์ศรีค่ะห้ายกนี่ ออก
And the winner is Blue Corner ซาบา
And please make some noise for Red Corner Thomas.